กินหยังบัด
มาพี่น้อง ทำก๋วยเตี๋ยวมาม่ากิน เฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซานแล้วก็กินนั่นตัว ซอยเนื้อสดๆ ใส่แซ่บ
จะไปต้มตอนใด ตกอีก
แซ่บ ปรุงเรียบร้อย คิดฮอดมานา กินมาม่า คิดฮอดลูก ชีวิตนี้สิเฮ็ดยูทูบฮอดมื้อตายบ่น้อ ว่าซั่น เขาเจ้าถามเข้ามา สิบ่คิดสิทำมาหากินทางอื่นเลยบ่ สิกินแต่นำยูทูบแล้วก็ด่าแต่คนนี่บ่ หาให้แหน่ ตอบสั้นๆ หางานให้แหน่ คร้านเว้าแล้ว คร้านอธิบายแล้ว มีแต่ตอบสั้นๆ ว่าหาให้แหน่ เพราะว่าทางนี้บ่มีปัญญาหา ก็เลยเฮ็ดยูทูบนี่แหละ ก็เลยด่าคนนี่แหละ
เจ้าก็ถามลาวคืนนะ เจ้าสิถามข้อยคำนี้ไปอีกโดนปานใด สิถามไปจนว่าตลอดเลยบ่
ไม่คิดอยากจะทำอย่างอื่นบ้างเลยเหรอ ทำแต่อย่างเดียวนี่เหรอ
เจ้าก็ถามขึ้นว่า เจ้าก็จะใช้คำถามคำนี้ เจ้าจะไม่ทำอย่างอื่นบ้างเหรอ
เห็นแล้วคนทำมันเลือกเกิดอะไรเนาะ แน่ใจแล้วเหรอว่าไม่เคยขอคนกินเลยจ้ะ แน่ใจ 1000% ล้านเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีก็เอาหลักฐานออกมางัดรถ ไปเอาออกมาคำว่าขอหน่อย สามนขอคุณกินหน่อยนะ ขอเงินหน่อยนะ ไปเอาออกมา ถ้ามีหลักฐานจะไม่เถียง แน่ใจเหรอว่าไม่เคยขอคนกิน ล้านเปอร์เซ็นต์ สาวมนขอความช่วยเหลือหน่อย ไปหามา ใช้คำว่าขอกับยืมเนี่ยคนละอย่างนะ คนละกรณี ยืมกับแนวหนึ่ง ขอกับแนวหนึ่ง ให้ด้วยความเสน่หากับแบบหนึ่ง ใช้คำให้มันถูกด้วยแต่ละอย่าง มาตั้งคำถามแบบนั้นนะตั้งคำถามแบบสมองหัวกระเต็นคิดนะ ตั้งคำถามแบบว่ามีหลักฐานนะ ให้ก็เว้าได้ เว้าลอยๆเว้าแต่ปาก เว้าได้เบิด ออกมาหากินง่ายๆ ทำคลิปออกมาหากินง่ายๆเอาคลิปคนอื่นไปแล้วเขาไปพูดใส่ร้ายเขาไปว่าใส่เขา คำว่าขอยืมกับคนละแบบ เอาว่าขอแน่ขอละล้านนะคือสิบ่มีดอก ถ้ามีนะ สูเอาหลักฐานออกมา สูอย่ามาใส่ร้ายกู สูมันบ่ได้เพอร์เฟกต์กว่าคนอื่นเขาดอก คนลำบากคือกันนี่แหละ หาเช้ากินค่ำคือกัน เช้าไปทำงานแลงกลับบ้านคือกัน สูบ่ได้อยู่บนกองเงินกองทองดอก ถ้าคนอยู่กองเงินกองทองน่ะ เขาบ่มายุ่งเรื่องของคน กูสิบอกไว้ให้จ้ะ กับกูงึด กูบ่ได้ด่าคนเนี่ย บ่ได้ด่าคนที่เขาด่าเนี่ย แล้วก็พากันไปเป็นทัวร์นะ เฮาบ่ได้ด่าเจ้าของอะนะ กลับกลายมาด่าเฮาเนี่ย แค่ว่าบ่มัก เฮาตอบโต้แค่นั้นแหละ อย่าสู่ใช้สิทธิ์หลายคำว่าอย่าอ้าง แต่ว่า ถ้าไม่มี FC ถ้าบ่มีคนเบิ่งสิเอาหยังแดก เออ มันก็สิแม่นความสูหั้นแหละ ถ้าสูเว้าแบบนั้นค่ะ เออ แต่ก็สิให้ยอมตลอดมันก็บ่แม่น มึงก็ได้กินได้อยากเพราะ FC ดูมึงไม่ใช่เหรอ เอา ถ้ากูบ่เฮ็ดก็มันสิได้เบิ่งบ่ล่ะ กูก็สิว่าแบบนี้ได้ล่ะ สิได้เห็นบ่ล่ะ ของแบบนี้มันก็ต้องพึ่งกัน น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ตบมือข้างเดียวบ่ดังเด้อ
คนที่เพิ่นเบิ่งด้วยใจอยากเบิ่งน่ะ เพิ่นบ่ได้มายากนำเฮา เฮาก็ฮักเพิ่น เขามาด่าเฮา เฮาก็ด่าคืน มันก็ของธรรมดา
กูบ่แม่นพระอิฐพระปูนเนาะ กูเกิดมา มันกูสิเกิดมาเพื่อให้สูมาด่ากูอย่างเดียวเนาะ ถ้ากูย้อนเวลาไปได้นะ โอ้ย ถ้ากูสิฮู้แบบนี้นะ กูคงสิบ่ได้เฮ็ดดอกมั้ง ยูทูบนะ ถ้ากูฮู้จักว่าอนาคตมันสิเป็นแนวนี้ สมัยตะกี้กูบ่เฮ็ดยูทูบ กูก็มีเข้ามาเด้ล่ะ ถ้าสูสิเว้าแบบนั้น หาปูหาปลากินได้เด้ล่ะ กูมาเฮ็ดยูทูบก็ยังบ่ได้ฮอด 10 ปีเด้ล่ะ อายุกูแต่กี้ที่ผ่านมาน่ะ 20 ปีนะ ไปอยู่ไสมาซะ จังสิว่า ถ้ายูทูบบ่มีคนเบิ่งแล้วจะบ่มีแดกหั้นนะ ความหมายของสูหั้น แล้วที่ตะกี้ที่ผ่านมาเด้ซะ กูไปอยู่ไสมา กูไปเฮ็ดแนวใด กูเอาเพียงกิน กูจังที่ใหญ่มาจนฮอดอายุ 30 ปลายปี อ้างแต่ว่า โอ้ เป็น FC ด่า FC FC ดีๆ ไผสิไปเว้าเนาะ คนบ่ดีเนี่ยมันด่า จักดีบ่ดีแล้วกูบ่ฮู้เนาะ กูฮู้ว่ามันด่ากู กูด่าคืนแค่นั้นแหละ ตั้งคำถามติ ว่าสิกิน YouTube ฮอดมื้อใดว่าซั่น ยามใด จนกว่าชีวิตจะหาไม่ค่ะ ตราบใด YouTube เขาก็ยังให้เงินให้คำคนใช้อยู่ก็สิเฮ็ด ก็คือกันกับช่องข่าวช่องหยังหั้นแหละ เขาเฮ็ดเพื่อหยังซะ ก็เพื่อข่าว เพื่อความบันเทิง ให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ผู้ใดเบิ่งข่าวเบิ่งบ่ถูกใจก็ด่า ด่านักข่าวคือกัน เพื่อหยังซะ ก็เพื่อบริษัทนี่แหละ ก็เพื่อเงินเพื่อคำเพื่อเลี้ยงดูปากนี่แหละ ทำข่าวเขาก็ได้เงิน ได้ข่าวให้ประชาชนเบิ่ง คือข่อยได้ทำคลิปก็ได้ท่านผู้ชมบ้านๆ เบิ่ง 4-5,000 ยอดวิว ผู้ใดว่างก็เบิ่งคลิปสาวมนต์บ่าวเพชร ผู้ใดบ่ว่างก็ไปทำงานกลับมาก็มาแวะเบิ่ง ผู้ใดซังก็เลื่อนผ่าน บ่มักก็อย่าว่ากัน ร้อยพ่อพันแม่เนาะ เจ้าบ่มักข่อย ข่อยบ่มักเจ้า มันก็แล้ว มันก็สุดแล้วแต่เจ้าเลยหั่นน่ะ เจ้าบ่มักข่อย ข่อยก็บ่มักเจ้า เจ้าซังข่อย ข่อยก็ซังเจ้า เกี่ยวหยังกัน โอ้ เป็น FC อยากเว้าหยังก็เว้าติโธ่ บ่แม่นเจ้าชีวิตเด้อ FC สิบอกให้ อยากติอยากเตือนอยากเว้าดูถูกแนวใดก็เว้า ถ้าโตดูถูกเขา ถ้าโตหาเลี้ยงเขาใครตัว ถ้าหาเลี้ยงเขา ยื่นเขา ส่งเสียเขา เขาบ่ฟังความแบบนี้ เว้าอยู่แบบนั้นก็สิยอมรับฟังเอา ถ้าให้เงินเดือนกู อันนี้หาเลี้ยงก็บ่ได้หาเลี้ยง เฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ด
เขามาป่วนนะเธอ
มันสิมานั่งวิพากษ์วิจารณ์เขาอยู่
ยิ้ม
ตัวเองก็ยังหารับจ้างคือกัน ยังดิ้นรนคือกัน นั่งอยู่ซื่อๆ บ่ได้กินเด้อข้าว สิบอกให้ เออ บ่มีเงินได้ มื้อใดกินดีก็กินนี่ มื้อใดบ่มีกินมาม่า นี่คือจังซี่ล่ะนี่
ก็คือยังเขาว่า คนเฮากันบ่ไปต่อยเขาก่อน เขาก็บ่เฮ็ดเจ้าของนี่ อิหยังก็ได้ ก็คือจั่งอัน ขนาดงัวควายเฮาเลี้ยงมันกะดอกกะเดี้ย ลองว่าจะไปจับหางมันทางหลังเบิ่งเปียง
พี่น้องเอ้ย
อันมาตอกส้น
ส่ำนี้ละเด้อ ถ้าเว้าหยังไปก็ ถ้าบ่ถืกหูท่านผู้ชมก็จะต้องประทานโทษเนาะพี่น้องเนาะ แต่ถ้าถืกหูท่านผู้ชมก็กดไลค์กดแชร์ให้ แล้วก็เข้ามารับชมเรื่อยๆ เด้อพี่น้อง สาวบ่าวเพชร สาวมน สาวลาว บ่าวอีสานก็พร้อมสิสู้ ทำยูทูบต่อไป จนกว่าชีวิตจะหาไม่ ไม่ว่าจะอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ ก็ทำไป อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด มันคือความจริง โอเค